สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ เรามาดูกิจกรรมยามเช้าของทีมงานนะครับ ทรัพย์สิงห์ทองนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งเชฟอาร์ม มาเบิ่งเชฟอาร์มนะครับ
โอ้ ตัวมากใส่ได้กินหนวดตัวแก้กันเลย
นี่ครับ พอลูกพอเมียครับเห็นอยู่น้อยกินนะครับ ลูกสองแล้วนะครับ มื้อนี้น้อยกินเช้าก็มีตำบักหุ่ง เครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม มีตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งปิ้งไก่นะครับหมกปลาดุกนะครับ แล้วก็คาบสวยครับ แต่ที่มีต้มไก่ครับนี่ครับซื้อไก่มา ไก่แม่นี่เป็นตะมันตะมันครับ มันยังเออไหมพี่น้องนะครับ นี่นะครับ อามกำลังเตรียมโอ้ล่างได้ใช่ มุนอกโลกอยู่
โอ้ล่างตัวบ่ทันล่าง
นะครับ
ย่ำมันสิใส่ยังล่าง
เชฟอามกำลังจัดแจงนะครับ เพื่อที่ต้มไว้นะครับบ่มีตู้เย็นแช่ไก่นะครับ ก็เลยที่ได้ ต้มได้คั่วไว้นะครับ เขาก็นึ่งเรียบร้อยพี่น้องนะครับ นี่เป็น ชีวิตนะครับของพ่อพิ้วนะครับ กับต่อตาน ทาแป้งเขียวครับ
แต่ว่าตอนว่าไทยลง YouTube นี่ก็สิบ่แปลงเนี่ยครับเพียงงานเลย
แมนครับ อันนี้มาไทยลง YouTube นะครับ เลยล่างหนานะครับ โอ้ยมันทิมแป้ง มันทิมแป้งอาจารย์ เอาออกมา ทิมหายเห็นมาแล้วมาเนี่ย โอ้นะครับตื่นกองแห้งนะครับ ใช่พิ้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเก่าขันบ่มีที่ว่าได้ถ่ายลง YouTube นี่ก็ดี
เฮ็ดงานเลย
เห็นงานเลยนะครับ นะครับ
บ่พากันอาบน้ำนะครับลูกน้อง
น้ำก็พออาบนะครับ ยังมือเช้านะครับ
ธรรมดาไล่อาบนั่นน่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็น คนโซเฟอร์ของวิกเตอร์ครับ โซเฟอร์วิกเตอร์นะครับว่านี่
ว่านี่ก็ได้เมียแล้วครับ
ไทยอวดครับ
มาเลยโอ้ยมีผู้สาวเลยบ่นี่แม่
นี่
ไล่ว่ะคนไหม มึงเหรอวะ
นี่ครับ <laughs> นี่ครับรถอู้หันษานะครับพันนี้นะครับวิกเตอร์กับอู้ระดานะครับสองอู้ร่วมกันนะครับ <laughs>
ลบสางลบสาง
ก็เลยนั่นมีพ่อร่วมทางมาอีกครับนะครับ <laughs> มีพ่อร่วมทางมาอีกนะครับ <laughs> นี่นะครับวิกเตอร์ครับว่านี่นะครับ ตัวไม่ล่าสุดนะครับ ไฟตานี่ ไฟตาเป็นรุ่นตกต่ำนะครับ ไฟตาเป็นรุ่นตกต่ำนะครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ <laughs> ไฟแค่แก้มนะครับ
ล้างหน้าไป
ตอนนี้เสียอาร์ตนะครับกับเสียเอมาท่านมานะครับ ฝนตกครับ เดี๋ยวรอให้พิว นี่กัน มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับตรงจอดนี้แน่นอนนะครับ
อันนี้ก็ทั้งทาได้ครับเนี่ยทั้งทาไปอาบน้ำนี่ครับปกติก็อาบเลยเด้เนี่ยเออมันแล่นรถเลยได้ครับ
<laughs> ฟังกับฟังเสียงบอกครับ
ผมว่าขนาดอาบไม่เดียวได้ครับเนี่ย หมู่ผมนี่เขาไปซื้อเขาย่ำซองมือนี่หมู่ผมต้องอาบมันเป็นนิสัยเนาะครับมันก็ต้องอาบทุกมือเนาะ
เออ
แต่ว่าไอ้เล่านี่โอ้ยสองคนนี่แย่แย่แย่ นั่งอยู่ไม่อาบเลยเดียว
อีเป็นปั้นนันเดียมเลยนี่
อันนี้ว่ามันของน้ำซื้อนี่ไม่ได้อาบซ้ำน้ำมันอ่ะ
โอ้ช่างเปลี่ยนช่างมาแต่นี่
ว้าย ตะเกาซวยตะหนาไปเลยเนาะ
อืม
แย่แย่แย่
นะครับ <laughs> ดูดีไปหมดนะครับ ดูดีไปหมดเลยนะครับ
มาแล้วครับลงมาแล้ว
อันนี้บุคโลขนส่งนะครับ ผ้าขนหนูจะกินเป็นสีขาวด้วยครับ บ่ซักแจ๊กเทียครับนี่มันเลยเป็นสีเทาเลยสีนี่นะครับ โอ้นะครับนี่สีอาร์ตนะครับ อาร์ตเอวีนะครับ รูปนาเลยๆนะครับ มาหอดครับเบิ้งแนวอยู่แนวกินเลยนะครับเป็นยังนอกพานาวา นะครับ นั่งตึกเปิด <laughs> ในหนากับท่านออกมานะครับในหนาท่านออกมาอยู่นะครับ
ออกมาจะโดดเลยเนี่ย
เราไปหาเก็บเงินมั้งไปอย่างมั้ง เมื่อแล้วเอาเงินมา20,000
มันสอนเล่า คิดว่าเราตอบ
จะเหลือบ่เห็นเลยผมนอนท่านตื่น
เราก็คือที่อ่อน
แม่แล้วมาจะสอบตรวจเสียขี้วันนี้
แม่
เมื่อเช้าเลยตี 5:30
เราจะสอนกวนเข้าหลง
เป็นวงเสวนายามมื้อเช้านะครับ
ลูกแล้วไหม ไปลูกแล้วไหมแล้วไหม
ก่อนทำงานนะครับสิพากัน
หลอกแล้ว
นั่งโงกันแล้วสิวางแผนนะครับไปเที่ยวไสกับมื้อนี้ แม่เย็นนั่นว่าเอาอีกดิแม่เย็นโอคักพลักติ๋มนั่น
จิติ๋มอ่ะ
แม่เย็นไกลๆพุ่นหมู่สองพุ่น
อู้ในหูพุ่นน่ะ
บ่พุ่นแหม
เทศสารน่ะ
แม่นั่นก็ว่าสิเอาอีกดิบ่ทันพอเด้ว่าที่แรกว่าสั่ง10ไปยังได้บ่เอาอีกหมู่ตอนไหนไปเทรถ
เนี่ยติ๋ว
ติ๋วคือติ๋มเลย
ติ๋ม
เอ้ติ๋วอยู่พุ่นติ๋วรีสอร์ทพุ่น
มันก็ต่อเรื่องนะ
มันก็ต่อคือกันแหละ พี่อ้วน เบื้องหน้าเบื้องนั้นมันเคียงแล้วก็ง้ออัดจนสวกมันมันดังกึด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 อยู่
โอ้ดักกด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 
กดเลยอยู่สวกว่าพอจะบีเฮียหรือ
เสียงมันสิขาดออกจากกันมันป้าจากนี้
คำเนาะ
ต้องสารหน่อย
ไม่โค่นเหรอ
เสียงเล็กจีกันเลยกด
ปั่นใจดีเหรอ เราให้อัปเดตก่อน
นั่งนี่แหละมอนี่นะ
ครับเบียดทั้งเดียว
แม่แล้วอัปเดตโดนแล้วเบื้องนางโป้ไรเนาะ ไหนมาพี่น้องนะครับ ตำเตียงครับพี่น้อง มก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 เอ้ยวัดเนาะ
ตามก่อน
ยับกันพี่น้องยับกัน
ไม่เนาะ
นี่โอ้นี่ครับตำเตียงครับพี่น้องอู้ตอนเต็มจานเลยครับ
กินสองคนเราตัว
ปลาตำเตียงครับตอนเต็มจานเลยครับ
นี่ว่าถ้ามันจันมันจำนำตัว จานเลย
เออบ่
จานไม่ละ
อ่ะ
ตรงมีพนักงานเลเบอร์ไว้ผู้หนึ่งนะครับนี่เลเบอร์นะครับ เลเบอร์คือพนักงานทั่วไปนะครับสามารถทำอยู่ทุกตำแหน่งนะครับ
ล่างวัดดานะครับ
นี่ครับ
ต้องเอาก็ยำ
นี่ครับ <laughs> พนักงานเลเบอร์ครับ
เอา
<laughs> หนุ่มรอครับ
เดี๋ยวเปิดมึงเด้อบ่ได้
สาวหนุ่มรอครับบ้าวโสดนะครับ
เอาคลิปลงแถวกับเปิดนะมึง
เปิดเบิ้งนะครับเปิดเบิ้งเจ้าของนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ ใกล้แล้วครับใกล้ที่ได้เป็นโสดแล้วนะครับ
จวดจังไหนวันนี่ได้ผู้สาวไหมเหรอไปที่ดีในเพิ่นน่ะ
ดิ
ไปบักโดนครับ
โอ้นะครับเล่นสาวพร้อมนะครับ
บ่ธรรมดา
ธรรมดาตัวอวดนี่เห็นไหม
ว่าแม่นี่คืองามแต่ว่าไปที่บักโดนมาเนี่ยบ้านเมืองก็เลย30เดี๋ยวของเลยที่มาเนาะ
พูดแล้ว
เดี๋ยวไหน
ต่อไหม
กับปันพูดตัวใช่
ยังไง
บอกปันเนอะ เอาไป
เบิ้งครับพี่น้อง ก่อนกินแล้วก็หลังกินนะครับ
จะสวยนึงมากกว่า
เมื่อแล้วบ่ มาเขาได้ตันมาหนึ่ง
ว่าจะว่าเขาบ่ได้กินเตียงเด้มันเลยมาทำ
มากินเทียงน้ำ สักถ้วยหนึ่ง นะครับสภาพ ก่อนกินแล้วก็หลังกินนะครับ เมดเลยนะครับ กินสร้างกับบ่เหลือกินเสียกับบ่ยั่งพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่แซ่บ
บ่เป็นไรครับ
บ่ปานใดแซ่บบ่แซ่บ ท่านรู้รสชาติอยู่ กินบ่ทันอิ่มอยู่มาครับเลยท่านรู้รสชาติอยู่บ่โอ้กินอิ่มแล้วก็จะเข้มมันบ่ครับ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ยิ้มเลยยิ้มเลยเนาะยิ้มเลยเข้มอยู่เลย
แซ่บบ่ครับเสียเอครับแซ่บบ่ครับ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บหนีทำไมคันบ่แซ่บ
มัน
โอ้
ลอยผู้บริ
ต่ำ ไปไม่ตึงไปเอาจเราบอกเจ้าบีเบิ้งน้ำมึงน้ำมันเชียงไหม ฝ่าวเบิ้งฝ่าวไปเฮ็ดแต่เช้าแล้วสิพาเมีย ด่วนที่บ้านเจ้าของ มามื้อนี้มื้อที่3ครับพี่น้อง เป็น3มื้อแล้ว3มื้อนี้ แต่ว่าตำแตงพานครับ เสียอามสุดบามๆเลย ปุ๊บ
เอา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 
อ๋อ
เอา
มึงนี่ไงครับนี่ไงครับ นะนะนะ เอาครับทีมกันไปทีมกันมานะครับ ใกล้หีบนี่ ดูพี่ หลอกแหลกหลอกแหลกคือเหรอ
โอ้เห็นดักไหมอ่ะ โอ้เห็นดักไหมเด้อ
ไม่ตุ่มสั่งเขาจะเฮ็ดการตานใช่ไหม
บอกการเผา
มันเฮ็ดบ่ได้ มันคือการตาน ดักครับตัวนี้ เอาละครับเขาปลอมกันเลยครับเหลือผู้เดียวนะครับตอนนี้นะครับสู้เขาละสู้เขา
เดี๋ยวผู้บริษัท
เอามันหมดเอามันหมดเอาไก่หมด <coughs> สู้เหลือผู้บ่แซ่บครับ กินแต่ก้อนหมูครับแล้วก็บอกว่าบ่แซ่บนะครับแล้วก็กินลูกออกรุ่นหมูพร้อม มัน
ว่าจะนั่งตุ่มเลย
กินตอนไก่หมดกินตอนไก่หมด เสียดายเสียดาย กินหมดกินหมดกินแล้วก็ขี้ออกกินหมด
ทำยังอยู่ใจบ่เนี่ย
เดี๋ยวอนามัยดิ
น้ำมันเลย
คิวสตาร์ทรถแล้วครับ ฮักเจลบีขอซอครับมันดัง มันบ่พอเจลบี นะครับโอเคครับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้แล้วครับ ไม่ได้ขอมาเบิ้งเลยครับฝากกดไลค์นะครับเด้อติดตามได้ดินจับดินท่องด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ